ครับสวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ก็อยากจะพูดในแง่ของธรรมะและ การเตรียมกายเตรียมจิตนะครับในการที่ จะตั้งรับกับ ภัย พิบัติตลอดจน ความขัดแย้งของบุคคลในสังคม และความขัดแย้งในระดับโลกนะครับ53 ปีก่อนนะครับ พระนเรศวรได้มาเข้า พระสุบินนิมิตพระราชินีนาถนะครับในหลวงร.9 ทรงตรัสไว้ว่า อีก50 ปีข้างหน้าประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคมืดมน มีความร้ายแรงและรุนแรงเทียบเท่าสมัยพระองค์และพระยาตากสิน และเป็นที่มาแต่งเพลงเราสู้ในคืนวันนั้น ถ้าจำไม่ผิดก็คือวันที่ 25 มกราคม 2515 นะครับ ตอนนี้ก็53 ปีแล้วนะฮะ ก็ถึงเวลาที่ ตาม ที่พระองค์ตรัสไว้นะครับ ก็ไม่อยากให้คนไทยนะครับที่ อยู่ในแผ่นดินนี้ต้องประมาทในสถานการณ์ทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็น ภัยสงครามไทยเขมรรอบสอง ภัยเศรษฐกิจ ภัยโรคระบาด ภัยโพชิปการสลับขั้วแม่เหล็กโลก และก็ภัยสงครามโลกครั้งที่3นะครับ7 เดือนแรกนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับประเทศไทย7 เดือน ช่วงหลังนะครับก็จะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะ ดาวเสาร์นะครับมันเคลื่อนเข้าสู่ราศีมีน นะก็จะทำให้เกิด ธาตุไฟกับธาตุน้ำปะทะกันนะครับ มีเกณฑ์ที่จะเกิดแผ่นดินไหวและ น้ำจะเยอะกว่าปี 2568 อันนี้กล่าวถึงในปี 2569 ถึงปี 2571 นะครับ มันก็เป็นไปตามที่หลวงปู่ศิลาทำนายไว้ด้วย 2573 นะครับ ฉะนั้นใน เหตุการณ์ที่เตือนเนี่ยก็คือภัยโพชิปเนี่ย การสลับขั้วแม่เหล็กโลกเนี่ยมันวันเวลาแน่นอนบอกไม่ได้นะครับ อาทิตย์ที่อาจารย์ถ่ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะฮะวันนี้รังสีก็เข้าไม่มานะครับ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ บริเวณทางด้านทิศตะวันตกนะอาจารย์ก็ เลื่อนมานี่ ลืมบอกไปว่าอันนี้คือบ้านหนองโพ อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ก็วัดโพธารามนะฮะ ไม่มีปรากฏการณ์อะไรมากมายนะครับแต่ก็อยาก กล่าวในที่นี้ให้ทุกท่านเข้าใจว่า ในยามนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่จิตญาณ นะครับ ห่วงคนอื่นให้น้อยแล้วก็ พัฒนาจิตญาณตัวเองให้มากนะครับเติมให้ตัวเองให้เต็มแล้วให้ไหลหรือเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่น หรือบุคคลรอบข้างและบุคคลในครอบครัว ลูกหลานญาติมิตรนะกัลยาณมิตร และเพื่อนฝูงนะครับ ก็ที่สอนเช่นนี้ไม่ใช่ให้เห็นแก่ตัวนะครับแต่ว่าจิตใจผู้คนเริ่มเปลี่ยนไปตามตำแหน่งดาวและสนามแม่เหล็กโลกที่อ่อนตัว นะครับ เมฆที่อาจารย์ถ่ายให้เธอเห็นตรงหน้านี้ก็ไม่ทราบว่า เธอมองเป็นลักษณะ ตัวเลขอะไรนะครับหรือเป็น ภาษาบาลีหรือเปล่านะครับก็ ลอง ตีความกันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้ นะฮะ หรือมองเป็นรูปร่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่ ทางด้านทิศเหนือนะครับอาจารย์ขยายให้นะครับ ถ่ายกลางคืนก็อาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีนะฮะฝาก คิดถึงนะฮะทุกท่านที่เคยติดตามในช่องเดิมนะอาจารย์ปิดช่อง ไปพักหนึ่งนะครับประมาณ2 ปีกว่า ก่อนหน้านี้ก็ทำอยู่4 ปี 4 เดือนนะครับ วันนี้ก็มาถ่าย ในยามค่ำคืนให้ทุกท่านเห็นหน่อยนะครับ ครับอาจารย์ก็มาอยู่ที่นี่ได้7 ปีแล้วนะ อยู่ที่ไหนตรงนั้นก็รุ่งเรืองนะครับหมู่บ้านนี้ก็ ปลูกบ้านใหม่กัน เกือบจะทั้งหมู่บ้านแล้วนะครับ แล้วก็ ผมมาอยู่ผมก็อธิษฐานจิตนะครับให้ คนในหมู่บ้านก็รุ่งเรืองนะครับ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับ วิญญาณ ที่อยู่ในบริเวณนี้ ใกล้ๆนี่ก็มีวัดอีกวัดหนึ่งนะครับเป็นวัดป่าธรรมนิมิตร มีอัฐิของหลวงปู่เทศเทศรังสีแล้วก็ หลวงปู่ล่าเขมัตปโตอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ถ่ายมาให้พวกเราชมกัน วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปให้ พวกเราได้เห็นกันนะครับ ครับก็ยามค่ำคืนนะบริเวณ นี้ก็จะ มีร้านนะมาตรฐานอยู่หนึ่งแห่ง นะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้า อยู่ อีกฝั่งถนนนะครับ ก็เป็นการค้าขายทั่วๆไป อาจารย์อยู่มา7 ปีแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ยังคิดถึงกันอยู่นะครับ